Welcome back to the channel Toyota Corolla Cross รุ่นปี 2026 รถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย Corolla Cross ถือเป็นรถที่อยู่กึ่งกลางระหว่างรถเก๋งกับ SUV ให้ทั้งความคล่องตัวความสบายและความประหยัดเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของคนไทยอย่างแท้จริง และในรุ่นปี 2026 นี้ Toyota ได้ปรับปรุงหอลายจุดให้รถดูทันสมัย น่าใช้และคุ้มค่ายิ่งขึ้นกว่าเดิม ตั้งแต่แรกเห็น Toyota Corolla Cross 2026 จะรู้สึกได้ถึงความเรียบหรูและสปอร์ตที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแรงและทันสมัย ไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมให้แสงสว่างชัดเจนในเวลากลางคืน เส้นสายรอบคันออกแบบให้ดูปราดเปรียว แต่ยังคงความบึกบึนในสไตล์ SUV ทำให้รถคันนี้เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ตัวรถมีความสูงกำลังดีช่วยให้การมองเห็นถนนชัดเจน และยังขับขึ้นลงฟุตบาทหรือเจอถนนขรุขระในเมืองไทยได้อย่างมั่นใจ ด้านข้างมาพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ เพิ่มความสปอร์ตและความมั่นคงด้านท้ายรถออกแบบให้ดูเรียบง่ายแต่ทันสมัย ไฟท้าย LED สวยงามฝากระโปรงท้ายเปิดกว้างรองรับการใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะไปจ่ายตลาดเดินทางท่องเที่ยวหรือใช้งานแบบครอบครัว เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Corolla Cross 2026 จะสัมผัสได้ถึงความโปร่งโล่งและสบายวัสดุภายในถูกปรับให้ดูพรีเมียมขึ้น เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับร่างกายได้ดีนั่งนานก็ไม่เมื่อยเหมาะกับการขับขี่ทั้งในเมืองและเดินทางไกล แผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่าย ไม่ว่าจะใช้แผนที่ฟังเพลงหรือรับสายโทรศัพท์พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ควบคุมระบบต่างๆ ได้สะดวกโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ระบบปรับอากาศอัตโนมัติทำงานได้ดี เย็นเร็วเหมาะกับสภาพอากาศร้อนของประเทศไทย และยังมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังทำให้ทุกคนในรถรู้สึกสบายพื้นที่ผู้โดยสารตอนหลังกว้างขวาง สามารถนั่งได้อย่างสบายแม้ผู้ใหญ่รูปร่างสูงก็ไม่อึดอัด พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และยังสามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้ เหมาะกับคนที่ชอบเดินทางหรือทำกิจกรรมต่างๆ ในด้านสมรรถนะ Toyota Corolla Cross 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ที่เน้นความประหยัดและความนุ่มนวลในการขับขี่ โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่ได้รับความนิยมมากในประเทศไทย ให้การขับขี่เงียบประหยัดน้ำมัน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อัตราเร่งทำได้ดีสำหรับการใช้งานในเมือง และยังขับทางไกลได้อย่างสบาย ช่วงล่างถูกปรับจูนให้เหมาะกับถนนในประเทศไทย ให้ความนุ่มนวลลดแรงสั่นสะเทือนแต่ยังคงความมั่นคงในขณะเข้าโค้ง ทำให้การขับขี่เป็นเรื่องง่ายและผ่อนคลาย ด้านความปลอดภัย Corolla Cross 2026 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense ที่ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองภาพรอบคันเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย Toyota Corolla Cross 2026 คาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 1.0 ถึง 1.3 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและระบบขับเคลื่อน เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด Corolla Cross ยังคงโดดเด่นในเรื่องความประหยัด ความน่าเชื่อถือและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูง โดยรวมแล้ว Toyota Corolla Cross 2026 เป็น SUV ขนาดกระทัดรัดที่เหมาะกับคนไทยอย่างแท้จริง ใช้งานง่ายขับสบายประหยัดน้ำมันและมีเทคโนโลยีความปลอดภัยครบครัน เหมาะทั้งเป็นรถคันแรกรถครอบครัวหรือรถใช้งานทุกวันหากคุณกำลังมองหา SUV ที่ให้ความคุ้มค่าในทุกด้าน Corolla Cross รุ่นใหม่นี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามในปี 2026 อย่างแน่นอน